เรียบร้อยละเรียกมาสาม
มือกูสองคนไหมมือกูสองคนไหม
ลองไหมล่ะ
ไม่ลองก็ไม่รู้ว่ะเพื่อน
โอเค อืม
หลับ เฮ้ย
รู้เรื่อง
อย่างวะนี่
Run.
กูปัดเองเดี๋ยวกูช่วย
อ้าวมาแล้วเหรอเพื่อน
ต้องรวมเมื่อกูสองคนพอไอ้เฮียมาเด
กูต่อยมึงอยู่ปะล่ะ
มาเด
วิโทษ โอ๊ย
กินตัดหน่อยพี่กินตัดหน่อย ถอยเลย
มาดิมาดิ ปั๊มกูปั๊ม
เอาเลย
อะไรอะไรอะไรอ้าโดนเหรอ
เอ้ยเช
เฮ้ยฟังกูคนเดียวก็ไหวนะเอาจริง
ต่อเลยน้องสาว โทษ
ต้องถึงมือมึงปะวะเพื่อน ต้องถึงมือมึงปะวะ
กูตัดไปอีกสามแล้วเพื่อน
โอเค อ่ะคนนี้กูให้มึงแล้วกันเอา โอ้ยสะดุด
ไปแยก <laughs>
ปากอย่างดีเลยแต่ปรับ